เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เช้า ก็ไม่ถึงกับเช้านะสายๆหน่อย ของวันที่ สี่ วันที่สี่ มิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานของเราก็เริ่มแต่เช้ากันแล้วล่ะ งานสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ปีนไปบนบนโน้นช้อนสังรำ อยู่ด้านบนโน้นกับ ช่างชอบนะ ด้านล่างก็มีช่างคมวินัยและ สูงไปหน่อยหนึ่งนั้นก็คือโอขอขออภัยไม่ใช่โอเม่นนะ อันนี้หน้างาน ทำงานแล้วนะ ส่วนผูกลวดมัดเหล็กอยู่ด้านซุ้มทางออก จะปิดงานเทได้ในวันนี้ก็คือโคสิตา โคสิตาอยู่ฝั่งโน้นนะผูกแต่เช้าแล้ว ส่วนเสิร์ชช้างไทยไปซื้อสี เพื่อจะมาทาเหล็ก แต่เช้าเลยนะ เสิร์ชอยู่กมลชนกอยู่สวราจัญญาสิริอยู่ แล้วก็ ยังมีสิริมาจันทเขต ก็ยังอยู่นะเมื่อเช้าก็เห็นพรทิพย์เหล็กดีมา แล้วยังมีแสงดาวกองสันเทียนะ อันนี้หน้างานที่เราทำงาน กันก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวช่างแดงก็เข้ามา สามเณรมาเตรียมตัว ที่จะเทปูนแล้วในวันนี้นะ เพราะด้านฝั่งด้านทิศเหนือ หรือว่าทางออกมหาวิหารพุทธปรินิพพานนั้น วันนี้จะมีการเทปูนซุ้มทางออก ซุ้มบัวตูมนะเป็นหลังคาหลังคาซุ้มหน้าบันทางออก มหาวิหารวันนี้มีเทแน่นอนนะ เอาละหน้างานด้านในมหาวิหารพุทธปรินิพพาน วันนี้ก็เห็นหน้างานเป็นแบบนี้แล้ว เราเริ่มงานวันนี้เราจะเน้นหนักในการ การก่อนะ อ๋อมีหลายท่านบอกว่าร่วมทำบุญด้วย ส่งมาทางแมสเสจของ Facebook ของวัดป่าภูผาสูงอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง เรียกว่าทำบุญทันควันทันใดเลย วันนี้ก็มีบุญก็คือการที่จะต้องส่งอิฐมวลเบา และอิฐมวลเบาเราก็ยังไม่พอนะร่วมบุญกันได้ พระมหาธิราชนับเสาผิดดูสิ เสามีเจ็ดต้น <laughs> นึกว่าห้าต้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เสาใหญ่มีเจ็ดต้นเป็นนับเสียห้าต้นการคำนวณอิฐมวลเบาก็เลยผิดไป ผิดไปเยอะเหมือนกันนะ และอิฐมวลเราเราต้องใช้ก่อด้านหลังทางออกมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ด้านทางทิศตะวันออกและก็เสามหาวิหารพุทธปรินิพพานนี่แหละ ที่ต้องใช้อิฐมวลเบาขนาดหกสิบ ยี่สิบ ยี่สิบ เพื่อจะก่อขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆนะ ก็ก่อแล้วก็ดูดีกว่าเดิมเยอะเพราะว่า การก่อแล้วมันก็มีแนวมันก็ชัดเจนว่า เส้นสายลายเส้นมันตรง อะไรที่มันตรงตรงมันแข็งแรงหมดแหละ ที่มันตรงตรงนี้มันแข็งแรงหมด ฉะนั้นแนวตรงจึงเป็นแนวของการแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นเส้นเหล็ก อะไรหรือไม่อะไรก็ตามถ้าเป็นแนวตรงก็จะแข็งแรง อันนี้งานเริ่มแล้วแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาและแม่ชีแม่ขาวเดี๋ยวสักพักก็คงตามมา แม่ชีรตินนะขึ้นขึ้นมาแล้วนะ ผู้ที่มาแต่เช้าอย่างโคสิตาเขาก็ ทำแต่เช้าของเขาอยู่แล้วนะ เพราะนั้นเป็นงานที่เขาเร่งเพื่อจะเทในวันนี้ อันนี้เป็นหน้างานที่เราทำงาน แล้วก็ทำงานวันนี้ เรามีก่ออิฐเสา แล้วก็เรามี ทับหลังเสา มีแน่นอนในวันนี้ แล้วมีเท เทปูนหลังคาซุ้มประตูทางออกมหาวิหารพุทธปรินิพพานเรียกว่าซุ้มบัว ซุ้มบัวตูม อันนี้เป็นหน้างานที่เราจะทำงานให้สำเร็จ ตามภาพเลยเข้ามาในมหาวิหารแล้วเย็น เป็นอารามที่เย็นทีเดียวเป็นมหาวิหารที่เย็น ได้ใจเลยทีเดียวนะคือเข้ามาแล้วเย็นเลย อากาศเย็นดีเย็นสบายเลย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ที่ดีสำหรับการสร้างแล้วเย็น คือสร้างแล้วถ้าร้อน ก็ไม่ดีเท่าไหร่แต่สร้างแล้วเย็น นั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีบอกความหมายถึงสิ่งที่ดีนะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่ดีๆที่เราจะได้สรรสร้างคุณงามความดี และต่อยอดคุณงามความดีให้ความดีนั้นยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก เป็นความดีที่น่าประทับใจไปกว่าเดิมเสียอีกนะ อันนี้เราจะได้เห็นว่าหน้างานของเราเริ่มแบบนี้แล้วนะ แล้วก็ยังมีหมวยอริสาเจ๊กมาดันกับทีมของ ทีมของเสือช้างไทยกมลชนกก็ก็อยู่อยู่ทีมโน้นนะ ส่วนทีมนี้เขาก็มัดอยู่ด้านบนนี้บนที่พระอาจารย์เดินมานี้ ก็น่าจะเก็บงานตรงนี้ให้สำเร็จนะ อันนี้ออกมาทางด้านขาออกแล้ว ฝั่งด้านนี้ก็มาดูด้านนี้ ก็จะมีงานทำให้สำเร็จอยู่ฝั่งทางนี้แล้วก็ผูกลวดมัดเหล็ก แล้วก็ทำงานฝั่งนี้สำเร็จ คงจะมีการเทฝั่งทางด้านนี้ในวันนี้ ทุกคนก็จะได้ช่วยกันทำให้สำเร็จ ตามควรแก่การแก่งานแห่งตนแห่งตน อันนี้เป็น สิ่งที่พวกเราได้ พยายามสานคุณงามความดีนี้ขึ้นให้สำเร็จ แล้วก็ตั้งใจทำงานนี้ให้สำเร็จไปด้วยกัน มากน้อย แจ้งข่าวอีกประการหนึ่งวันนี้พระธาตุจอมผาก็ยังเปิดอยู่ เมื่อวานนี้วันอัฐมีบูชามีผู้คนมากราบมาไหว้ไม่มากนัก และวันนี้ก็ต่อเนื่องกันไปอีกนะที่พระธาตุจอมผา และทุกท่านจะเข้ามากราบพระธาตุจอมผาหรือว่าชมบริเวณ วิวของภูผาสูงก็ยังได้อยู่ แต่อยู่ในเขตที่เรากำหนดให้เท่านั้นเอง วันนี้พระธาตุจอมผายังเปิดอยู่เพื่อ ที่ให้จะให้ทุกท่านได้ ได้หลบหลีกปลีกตัวนี้ห่างจากโควิด โดยไม่ต้องเอาโควิดมานะ อันนั้นแม่ชีสุขสัมปันนาก็ขึ้นมาแล้วนะ กมลชนกขึ้นมาแล้วนะ ลูกศิษย์ลูกหาก็ค่อยทยอยทยอยขึ้นมาทีละท่านสองท่าน ทีละคนสองคน เห็นท่านใดก็กล่าวถึงท่านนั้นไปก่อนก็แล้วกันนะ พี่จันทร์ศรีประภาก็ขึ้นมาแต่ช่วงเช้าเช่นเดียวกัน ก็เห็นท่านใดก็กล่าวถึงท่านนั้นไปเลยก็แล้วกันนะเพราะว่า เป็นหน้างานที่เราทำงานอยู่ตรงนี้ ให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้เป็นพลังบุญและความดีที่เราทำกัน ให้เป็นการงานที่เป็นการงานเพื่อเป็นบุญเป็นกุศล มาสร้างเอาบุญเอากุศลมาสร้างเอาคุณงามความดีอย่ามาหาอย่างอื่น อย่ามาหาสิ่งนั้นสิ่งนี้อย่ามา หาความไม่ดีมาอิจฉาริษยา อะไรพวกนี้ไม่มีนะ ไม่ได้มาหาความโลภความโกรธความหลงในสถานที่แห่งนี้ไม่ได้มาหารักหาชังกันในสถานที่แห่งนี้ มาเพื่อบุญทานามัยศีลมัยภาวนามัยเท่านั้น ถ้ามาอย่างอื่นก็กรุณาโปรดอย่ามา ถ้ามาเพื่อสละละวางและสรรสร้างคุณงามความดี ให้กับตนเองและผู้อื่นให้กับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็จงมาเถิด เพราะจะอำนวยผลเป็นประโยชน์แก่เราแก่ท่าน และเป็นความสุขที่โดยส่วนรวมจะพึงได้ด้วยกันทั้งนั้น อันนี้เป็นหลักเกณฑ์หลักปฏิบัติ ที่เป็นหลักเกณฑ์หลักปฏิบัติที่มีมาแต่เนิ่นแต่นาน และเป็นหลัก อิงกับพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเสียด้วย นี่แหละคือหน้างานที่เราทำงานกัน อากาศก็ดีนกยูงก็สวย กระรอกก็งาม และช่างทุกๆคนก็มีจิตใจอันดีงาม การสรรสร้างอะไรที่มันจะดูดีมีเหลี่ยมมีคม ก็มาจากจิตใจที่ดีงามนั่นแหละ คำพูดเหมือนกัน คนจะพูดน่ะ คำพูดที่มีเมตตาใครฟังก็ใครฟังก็ฟังออก การกระทำที่มีสติ ทำแล้วมันออกมาเป็นอย่างใด ใครมองดูก็รู้ เพราะว่าทุกคนมีความตั้งใจ การงานที่เราทำเป็นบุญเป็นสติ มีความตั้งใจมีศรัทธางานก็จะออกมาดี มีความรวดเร็วคล่องตัวไม่อืดอาดเหนื่อยหน่าย ไม่อีล่อยปล่อยแอ คำพูดคำจาที่ดี ใครฟังก็รู้ว่ามันจริงหรือมันเท็จ ในตาก็บอกคำพูดก็บ่ง คำพูดที่อบอุ่นฟังดูมีศีลมีธรรม เป็นคำพูดที่เรียกว่าเป็นคำพูดฝ่ายธรรมะ คำพูดที่มีฝ่ายธรรมะคำพูดที่หัวออกมาจากหัวใจคนมีธรรมะ มีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามีศีลสมาธิปัญญา ล้วนเป็นคำพูดที่บ่งบอกถึง สัจจะของชีวิตได้ทั้งนั้นเลย การกระทำก็เหมือนกันการก่อสร้างจากความตั้งใจของผู้คน ไม่ว่าจะเป็นศิษย์สายแข็งที่มาถวายงานหรือว่าเชิงช่างหรือว่าช่าง หรือว่าผู้ใดก็ตาม ถ้าการกระทำนั้นน้อมศรัทธาเข้ามามันก็จะดีงาม เป็นเหตุเป็นผลไปหมดเลยเพราะเป็นสิ่งที่มาจากจิตใจมาจากก้นบึ้งอัน ดีงามในจิตใจของตนเอง ดังนั้นการพูด มันก็บอก มันก็บอกหมดนั่นแหละ เสียงที่พูด คำที่เปล่ง การกระทำก็บอกหมดนั่นแหละ ทำตรงกับพูดพูดตรงกับทำ ความคิดความปรุง ก็ออกมาเป็นการทำการพูด ดังนั้นการก่อสร้างสิ่งใดๆก็ตามที่เราเห็นอยู่นี้ ถ้าเป็นสิ่งที่ดี ทำจากคนจิตใจดีๆงานออกมาดีหมด ถ้าทำมาจากคนกำลังโกรธกำลังเกลียดกำลังเครียดกำลังแค้นกำลังหงุดหงิดงุนง่านฟุ้งซ่านบ้าบอ ขับรถก็ตกถนน ทำงานก็ โมโหฉิวฉิวตลอดทั้งวี่ทั้งวัน ใจฉิวฉิวทั้งวี่ทั้งวัน จิตใจไม่ดีทั้งวี่ทั้งวัน พานคนโน้นพานคนนี้ไปหมด แต่ถ้าใจมันดี คำพูดดีการกระทำดีงานก็ออกมาอย่างที่เห็นนี่ว่า จะเป็นใครก็ตามถ้าไม่มีศรัทธาและธรรมะก็ไม่ดีคำพูดเหมือนกัน ถ้าใจไม่ดีคำพูดก็บอกตื่นเช้ามาด่าคนโน้นว่าคนนี้ ติคนนั้น อิจฉาคนนั้น ตะคอกคนนั้นคนนี้ เพราะจิตใจมันไม่ดีบางคน จิตใจเสียมาจากที่หนึ่งก็ไปผ่านอีกที่หนึ่ง แทนที่จะวางกันไว้ที่เดียวก็ลากความโลภโกรธหลงนั้นไปในหลายที่อีกด้วยนะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว วันนี้เราสร้างจากคนที่มีจิตใจดีๆมีศีลมีธรรม มีสมาธิปัญญา มีมีดิ่ง <laughs> มีดิ่งอันเที่ยงตรงเหมือนเขาดิ่งเนี่ยเส้นเนี่ยดิ่งลงมาแล้วนะเขาจะก่อเนี่ยเขาต้องมีดิ่งนะดิ่งซะก่อน ถ้าจะมาก่อขึ้นไปว่าฉันเป็นช่างท่านเก่งแล้วไม่ต้องใช้ดิ่งไม่มีทาง ดิ่งนี้คืออะไรคือหลักธรรมหลักวินัย ต้องตรงไปตามนี้เราจะมาตั้งหลักธรรมหลักวินัยตั้งศาสนาเองไม่ได้ ต้องเอาตามหลักศาสนธรรมที่พระพุทธองค์ทรงแสดงเอาไว้เท่านั้น เอาถึงต้องมีดิ่งถ้าดิ่งลงมาแล้วตรงหมดเลย ดิ่งแบบตรงเลยนะ อันนี้ตัวนี่มาจากไหน ดูแต่ละตัวมาเตรียมเทปูนแล้วใช่ไหมนน ไปจัดการกับภูเบศเลยให้จะชักสาบานเอาขึ้น สามเณรช่วยงานอย่าก่อนแล้วนินกินแล้วนอน กินเสร็จแล้วก็ไปนอน นอนตื่นแล้วก็ไปกิน แบบนี้ใช่สมณะสากยบุตรเสียที่ไหน กินเสร็จแล้วเข้าห้องนอนห้องนอน จนเขาเรียกว่าพระจำวัด วัดจนจำ <laughs> ศาลาจำจำหน้าได้ไม่ไปไหนมีแต่นอนกุฏิก็จำหน้าได้แล้วไปจำวัด วัดมันจำเราแล้วเราก็ไปจำแต่วัดไม่ได้จำธรรมจำวินัยอะไรเลยนะ อันนั้นก็หาเรื่องถูกซะเมื่อไหร่ อันนี้เหมือนดิ่งเนี่ย พูดให้ตรงๆเลยก็เนี่ยน้องดิ่งเนี่ย จะช่างมาทำนานจากโลกไหนก็ตามต้องมีดิ่งมีตัววัดระยะ เชื่อลงมาถึงจะก่อไงถึงจะตรง ไม่ใช่เป็นช่างฉันเก่งนั้นไม่ต้องใช้หรอก ไม่มีทางนะ ชีวิตของคนเราเหมือนกันโอ้ยท่านไม่ยึดถืออะไรเราท่านทำไปของท่านได้ ดีฉันก็รู้ชั่วท่านก็ทราบ ก็ไม่ได้เหมือนกันต้องเอาทำเอาวินัยเอาศีลห้าไปจับ <laughs> คฤหัสถ์ศีลห้าไปจับมา แม่ชีแม่ขาวเณรศีลแปดศีลสิบพระศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด เอาไปจับการประพฤติและการกระทำเรียกว่าปฏิปทา เวลาจะดูพระดีไม่ดีจะไปดูที่คำพูดหรือการแสดงออกว่าสิ้นกิเลสอย่างนั้นอย่างนี้ ดูปฏิปทาข้อประพฤติปฏิบัตินั่นแหละ ดูถ้าทำทุกวันนั่นแหละ นั่นเป็นยังไง ไม่ต้องไปดูอย่างอื่น ไม่ต้องไปดูว่าคนนับถือมากนับถือน้อยไม่ต้องดูว่าขลังหรือไม่ขลังก็ไม่ต้องดู หอให้ดูก็ไม่ต้องไปดู ดูที่ปฏิปทาข้อปฏิบัติทุกวี่ทุกวัน และพระพุทธเจ้าท่านก็พาดูแบบนี้เสียด้วยนะ อะไรนี้พูดถึงว่าอะไรที่มาจากใจคนที่มันดีๆทำอะไรมันก็ออกมาดีหมด เหมือนเสียงพูดนะเสียงคนนี้มีเมตตาเว้ย เสียงคนนี้มีน้ำใจอ่ะ อันนี้เสียงของคนแบบนี้ไม่ได้เสียงแบบนี้เสียงตลบตะแลง เสียงไม่เข้าท่าอะไรเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะ ให้เราได้เข้าใจนะอันนี้การสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานวันนี้ วันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ในช่วงนี้นะช่วงแบบหลังจากหันมานี่ก่อนเที่ยงพระอาจารย์ก็จะมาดูงาน ก็ดูทั้งวันนั่นแหละนะ ดูว่าช่างทำอย่างไรบ้าง บางคนชำนาญอย่างหนึ่งไปทำอย่างหนึ่งมันก็เสียของ บางคนทำอย่างหนึ่งไปก็ไปใช้อย่างหนึ่งมันก็เสียเวลา บางคนควรจะทำอย่างนี้ก็ไปทำอย่างนั้นเสียก็ไปจัดคนใหม่คนนี้ต้องไปอยู่ตรงนี้ อยู่ให้มันถูกที่ เหมือนเราทำอะไรมันถูกที่เหมือนกับ เหมือนกับค้อนตีตะปู ใครเคยจับด้ามไหน มันก็ต้องจับด้ามนั้นแหละเอาด้ามอื่นไปตีไม่ได้มันคด เจียงเคยใช้ตอนไหนปาดปูน มันก็ใช้เจียงอันนั้นแหละ เหมือนแม่ครัวพ่อครัวเคยใช้มีดใช้เขียงอันเนี้ยก็ทำอาหารอร่อย ถ้าไปเปลี่ยนมีดเปลี่ยนเขียงเขา เขาทำไม่อร่อยเพราะอะไรเพราะมันไม่คุ้นมือเขา เขาใช้กระทะแบบนี้นะ น้ำปลาแบบนี้ อันนี้ก็ต้องมันให้มันคุ้นมือเขานะแม่ชีรตินเริ่มจะเอาเครื่องปั่นปูนไปปั่นปูน แล้วนะพอ ทางโน้นเขาเคลียร์พื้นที่แล้วโอ้เขาจะต่อเสาสูงเลยเนี่ย อ่าเม่น เม่นเม่น เราแบ่งครึ่งเลยนะ แบ่งครึ่งเลย แบ่งครึ่งทับหลังเลย จากนั้นขึ้นไปถึงเท่าไหร่แล้วก็ก่อไปครึ่งครึ่งเลย เอออีกตัวเดียว อ่า อันนี้คือหน้างาน นี่คือหน้างานที่เราทำงานในวันนี้ สามเณรก็รอที่จะ ส่งอิฐ รอที่จะเทปูน นั่งรอด้วยความน่าสงสาร สามเณรน้อยตามหลวงตา มันพูดหลวงตามันก็พูดไม่ถูกหลวนหลวนตา สามเณรปุเบศ เรียกหลวนตานะ เรียกหลวงตาไม่ได้พูดพิจารณ์ เอาละวันนี้ก็ทำงานกันต่อในแบบนี้ แล้วก็พูดให้เห็นกันจารึกเอาไว้เป็นประวัติ การสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน เรารู้และผู้อื่นก็รู้ตามเพราะเขาเป็นผู้ออกเงินช่วยกัน เป็นผู้มีหุ้นส่วนและลงทุนแห่งบุญอันนี้ด้วยกัน การสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน อันนี้เรียกเป็นตลาดแห่งมรรคผลนิพพานเป็นตลาดหุ้นแห่งความดี คนนั้นก็ทำคนนี้ก็ทำ ดังนั้นจึงไม่ใช่ของคนคนเดียวหรือผู้หนึ่งผู้ใด หากแต่ว่าหลายคนมาร่วมหุ้นรวมทุนกันสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน แล้วก็มอบถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ไว้ในโลกใบนี้ ซึ่งเป็นคุณงามความดีที่เราจะรึกไว้กับโลกมนุษย์ ให้ได้รู้เห็นแห่งคุณงามความดียิ่งๆขึ้นไป นี่คืออัปเดตและการกระทำคุณงามความดี ทำมาจากคนจิตใจดีๆมันก็จะดีไปหมดแหละ อันนี้สำคัญ แล้วมาพูดดีมาทำดีจิตใจดี การก่อการสร้างอะไร มันก็ราบรื่นชื่นใจ ไม่มีอะไรเป็นเครื่องขัดข้องมัวหมองในจิตใจของเรา ได้บุญด้วยกันทุกคนที่มาทำแบบนี้ และมาวัดแบบนี้ และมาสรรสร้างคุณงามความดีแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ดีๆและคืออัปเดต พูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟังจารึกเอาไว้ ในวันนี้ ขอเจริญพร